สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ วันนี้ แฟลชเซลล์ ที่รอคอยมาแล้ว ผมกำลังรอ แฟลชเซลล์ อุปกรณ์ต่อเรือแล้วครับ เพราะว่าผมยังต่อเรือระดับ สิบเก้า ไม่ได้ครับ ก็ทีนี้เขามี แฟลชเซลล์ มาให้แล้วมาดูของของเขานะครับ เออ special อันใหม่มา ราคาเท่ากันเลยถ้าดูตรงนี้นะ อันนี้ของของเดิมนะครับ ของดั้งเดิมที่เป็นอุปกรณ์ต่อเรือแพ็คทูก็จะให้บูปินห้าสิบบูปินนะครับ บูปินรุ่นใหญ่ large ship เรือรุ่นใหญ่ กระดูกงูใหญ่ก็ห้าชิ้น หมุดเรือ แผ่นต่อเรือ ช่องใส่ปืนใหญ่เรือ อย่างละห้าอย่างละห้าก็ประมาณแปดลำนะครับ เพราะว่าจำนวนเขาเนี่ย เขาให้มาขาดขาด อย่างตัวปืนใหญ่เรือนี่ต้องใช้ สามสิบ ชิ้น แต่เขาให้มา สี่สิบเก้า รวมๆแล้ว เราก็ได้ประมาณ แปด ลำนะครับ ในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นี่คือของธรรมดานะครับ ช่วง แฟลชเซลล์ เข้ามาตัวนี้ครับเออเลเวล หกสิบห้า Celebration Pack <laughs> ผมว่าอย่างน้อยเราต้องต่อเรือรุ่นใหญ่ๆอยู่นะครับ เขาถึงจะให้แพ็กเกจนี้ขึ้นมา โดยที่ว่าบูปินเนี่ย ถ้าเป็นของธรรมดา ในราคาที่เท่ากัน เขาให้แค่ ห้าสิบ แต่ว่าถ้าเราซื้อ แฟลชเซลล์ ในภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ เขาให้บูปิน หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ อ่า สิบ บวก หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นี่นะครับ แล้วก็กระดูกงู กระดูกงูเรือใหญ่จาก หก ชิ้นก็ให้เป็น สิบสอง ชิ้น ตัวเร่งความเร็วเรือ เมื่อกี้ผมลืมพูดไปของเดิมมันให้แค่ ห้าร้อย นะครับ ตอนนี้แล้วถ้าเราซื้อตอนนี้เลย ที่เขา แฟลชเซลล์ ให้ เก้าร้อย ชิ้นนะครับ เร่งความเร็ว สิบ นาที แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์ต่อเรือหมุดเรือ แผ่นเรือ ช่องใส่ปืนใหญ่เรือ เพิ่มมาลำหนึ่งนะครับ จากเดิมต่อได้ แปด ลำ นี้ต่อได้ เก้าจุดแปด ลำ <laughs> ตัดตัดไปจุดแปดเราถ้าเราไม่มีอุปกรณ์ต่ออย่างนี้ก็ต่อไม่ได้ ก็สรุปว่าแพ็กเกจนี้คุ้มค่าเลยนะครับ แล้วราคาที่จับต้องได้ด้วย ครับผมเคยเจอ ขายอุปกรณ์ต่อเรือระดับ สิบเก้า มัน หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า นะ แต่ตอนนี้เขาไม่ปรากฏ ให้จะจะมีเป็นอีกแพ็คหนึ่ง ที่เป็น ship material อ่ารุ่นนี้ต้องใช้เพชรนะครับ เพชรแดง สองพันห้าร้อย เพชรแดง อันนี้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ ไม่แนะนำ อ่า ยังไงก็ตาม ลองดูนะครับว่า มันอยู่ใน product เขาในส่วน special ก็โผล่ขึ้นมา <laughs> อ่าตอนนี้ราคาหายไปแล้ว เพราะว่าเครื่องผมรวน จะขึ้นมาราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย เจ็ดสิบห้า นะครับ แต่ยังไงถ้าท่านผู้ชมสนใจก็ ถือว่าเป็นโอกาสที่คุ้มค่าเลยนะครับ อย่าพลาดนะครับ วันนี้มีอะไรดีๆมานำเสนอแล้ว มีโอกาสหน้าผมก็จะ เห็นว่าน่าสนใจก็นำเสนอครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนมากนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ